ครับวันนี้เป็นวันที่ 22 กุมภาใช่ไหม 22 กุมภา63วันนี้เป็นวันดีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรับรถกันที่จอมบึงนะครับ เดี๋ยวเรานั่งรถไปประมาณสัก 10 นาทีไปดูกันว่าจะเป็นรถคันไหนครับผม
ซึ่งมันตรงพระราม 5
เอามาขายเองใช่ไหมน่าจะไม่ได้ขายหรอกน่าจะนาน <laughs> น่าจะนาน
เจ้าของเดิมอยู่ การเก็บเหล้า ฉาย รอบต่ำได้ยังโอเคมั้ง
โอ้สอน
มันหมด ฉายอ่ะ
ปุ๊บมา
โอ้ยแข้งครับไปเลยป้มตังกาวที่ <laughs> เพราะว่าเวลาเซตอะเขาให้ขึ้นไปหนังบนรถแล้วก็วัดช่วงยุบช่วงอะไรไปเนี่ย
โย่นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่กิตนะครับเคสปีดนะครับผมนะครับที่นำรถมาส่งที่จอมบึงนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสขี่ ZX10 ครั้งแรกเหมือนกันนะครับผม <laughs> เป็นรถคันแรกนะครับที่คลาส 1000cc นะครับ ZX10 เป็นคันที่ 2 ของจอมบึงนะครับคันนี้นะ อาจจะเป็นรถที่เก่าสำหรับใครหลายคนนะครับ แต่สำหรับผมว่า ZX10 เป็นรถในดวงใจเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นรถที่คลาส 1000cc ที่คุ้มและก็โอเคมากที่สุดนะครับในความคิดของผมนะ ความแรงแล้วก็เรื่องของที่ให้มานะ แล้วก็พละกำลังนี้เหลือๆนะผมว่าในความคิดของผมนะ เป็นรถที่ค่อนข้างที่จะขี่ง่ายนะ ใครที่ชอบสายสปอร์ตขี่สปอร์ตมาก่อนนะ ไม่ว่าจะ650หรือว่าอะไรมาขี่ ZX10 นี้ก็โอเคเลยนะ มันแบบไม่ต้องก้มมากแล้วก็ ถังติดถังน้ำมันพอดีนะพุงติดถังน้ำมันพอดี เดี๋ยวเราแวะมาเติมน้ำมันกันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวก็ซัดยาวๆกันไปกลับบ้านนะครับ เรามารับรถกันที่มราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะครับผม
95 300ครับ
คันนี้น้องหนึ่งนะครับ CBR 500R นะครับ ก็เป็นคนที่เกาะติดชีวิต
อ่ะ
ผมมาตลอดก็คือว่าไปรับรถก็คือว่าน้องหนึ่งต้องไปตลอดนะครับ เมื่อก่อนก็ไปรับรถมาที่อยุธยาก็ไปส่งตลอดนะครับ เป็นคนแรกที่ได้เห็นรถ ก็ว่าได้นะครับ <laughs> ต้องขอบใจมากนะ ถ้าไม่มีน้องหนึ่งก็ต้องเดินนะครับ <laughs> ก็เป็นบุคคลสำคัญเป็นบุคคลหนึ่ง ก็หลังจากเติมน้ำมันกันเสร็จนะครับ เราก็มาลองหวดกันนิดนึงนะครับ103 104ก็ พอประมาณนะครับ พอประมาณเพราะว่ารถยังไม่ค่อยชินมือ ไม่ค่อยคุ้นมือเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าความแรงก็เอาเรื่องเลยนะครับ เมื่อก่อนก็ขี่ CBR 650F นะครับ ก็เป็นรถที่คิดว่าแรงมากนะ คิดว่าพลังมันก็โอเคและสำหรับเราอะนะ แต่พอได้จับคลัตช์ 1000 cc รู้สึกว่ามันยังเหลือนะครับ ถ้าลากรอบแบบว่า 6-7,000 นี้มันยังแบบต่ำๆไป ถ้าเป็น CBR 6-7,000 นี้ก็คิดว่ามันสูงแล้วนะ รอบเครื่องมันเสียงมันดังจี๊ดแล้ว แต่เป็น ZX10 6-7,000 มันยังแบบต่ำๆอยู่นะ ต้องประมาณ 8,000 ขึ้น มันถึงจะจี๊ดมาลง 50 แต่ว่าถ้า 8,000 ขึ้นก็ความเร็วทะลุ <laughs> เอาเป็นว่าทะลุเลยแล้วกัน 108 109 ขึ้นไปนะ เป็นรถที่ขับมันนะ ความคิดผมก็เป็นรถที่ขับมันพอสมควรนะครับ แต่ว่า แลกมาด้วยค่าใช้จ่ายเรื่องน้ำมันนะครับ ที่กินเยอะกว่า 650 นะ กินเยอะกว่า 650 ประมาณสัก 200-300 นะครับ ถ้า 650 500 ก็ ZX10 ก็ประมาณสัก 800 นะ ประมาณนี้นะ ก็ แลกกับความเท่นิดนึง <laughs> สำหรับผมนะ ZX10 ก็คิดว่าเหลือๆแล้วนะสำหรับว่าเรื่องค่าใช้จ่าย maintenance หรือว่าอย่างอื่นนะ เราอาจจะไม่พุ่งสูงเหมือนกับพวก R1 หรือ S1000 นะ เราก็แบบ คลาส 1000 cc ระดับล่างๆเลยกันนะเรียกว่าระดับล่างๆเลยกันถ้าเกิดว่าใจจริงก็อยากจะทะลุไปดูคาตินะครับ S1000 ขึ้นไปเลย แต่ แลกมาด้วยนะครับ เป็น อะไรเขาเรียกว่าคือเป็นพ่อคนแล้วก็ต้องแบบว่า save เรื่องค่าใช้จ่าย แต่ก็อยากขับสปอร์ตประมาณนี้นะ <laughs> ที่กำลังมองอยู่นะครับคลาส 1000 cc นะครับ ZX10 อาจจะเป็นรถที่แบบโฉมเดิมๆโฉมเก่าๆ มันอาจจะแบบล้าหลังล้าสมัยไม่ค่อยสวยงามเหมือนกับ ค่ายอื่นนะครับ แต่ผมบอกเลยนะเรื่องราคาตอนนี้ก็ลงมาพอสมควรแล้วนะมือสองเรื่องราคาเรื่องค่า maintenance ค่าอะไรอย่างนี้มันก็ save ได้เยอะนะ ใครที่อยากเล่นคลาส 1000 cc ผมว่า ZX10 เป็นตัวเลือกที่ดีเลยนะ ก็ลองดูครับลองจับดูเป็นรถที่แรงม้าโอเค รอบเครื่องโอเค ทุกอย่างโอเค การสวิตก็โอเคนะครับ ก็ลองดูนะครับเพื่อนๆเผื่อว่าใครสนใจที่อยากออก ครับตอนนี้เราก็ขี่มาถึงบ้านแล้วนะครับ ก็ เดินทางมาโดยสวัสดิภาพก็ ปลอดภัยหายห่วงนะครับ เดี๋ยวทริปหน้าจะลงที่ไหนนะครับ ต่อไปก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นิดนึงนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีม Wolf นะครับผม ขอบคุณมากครับ
Congratulations.